บทที่เก้า พุทธานุภาสติ อิติปิโส ภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชารณสัมปันโน สุคโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ สัตถาเทวมนุสสานัง พุทโธ ภควันติ บทที่สิบ ธัมมานุสติ สวากขาโต ภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ บทที่สิบเอ็ด สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะติทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสปุคคลา เอสะ ภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญเขตตัง โลกัสสาติ บทที่สิบสอง สักกัตวา สักกัตวาโอสถัง อุตตมังวรัง หิตัง เทวมนุสสานัง พุทธเตชะนะโสธินา นัสสันตุปัททวา สัพเพ ทุกขาวาปุสะเมนตุเต สักกัตวา ธัมมรัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง ปริฏฐาหูปติ หูปสะมะนัง ธัมมเตชนะโสธินา นัสสันตุปัททวา สัพเพ ภยาวูปสะเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง อาหุเนยยัง ปาหุเนยยัง สังฆเตชนะโสธินา นัสสันตุปัททวา สัพเพ โรคาวาปุสะเมนตุเต บทที่สิบสาม คาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหานัง สตุสัจจะสพังระนังระสัง เยปิวังสุ นราสภา ตัณหังกราทโยพุทธา อัฏฐวีสติ นายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุริมุนิสรา สีเสปติทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีบุตโตจะ ทักขิเน โกณฑัญโญปัฏฐิภาคัสมิง โมคคัลลาโนจะวามะเนมะเก ทักขิณาทักขิเนสรเนไมหัง อาหุงอนันท ราหุลา กัสสโปจะมหานาโภ อุภาสุ วามะโสตะเก เกสโตปฏิภาคัสมิง สุริโยวปะทัง กโร นิสันโน สิริสัมปันโน โสภิโต มุนิปุงคะโว กุมารกัสสโป เถโร มหัสสี จิตตวาทโก โส มัยหัง วาทะเน นิจจัง ปฏิทาสิคุณากโร ปุณโณ อังคุลิมาโล จะ อุปาลี นันทสีวลี เถราปัจจะอิเม ชาตา นาลาเต ตีละกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินะสาวกา เอสาสิติมหาเถรา ชิตะวันโตชิโนรสา ชลันตาสีละเตเชนะ อังคละมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิ มัททักขิเนเมตตะสุตะกัง ทะคัจฉังปัจฉโต ยาสี วาเมอังคุลิมาลกัง ขันธ มูลปริตตัญจะ อา อาถานะ ทิ ยะสุตะกัง กาเมอากาเสชนะนัง ชะทะนังอาสิ เสสา ปาการสันทิตา ชินานา นาวรังสังยุตา สัตตัมปาการสันละ กาตา วาตาปิ ตาทิสัญชตา พาหิรันมัตตุปัทถวา อะเสสาวินะยังยัตตุ อนันตชินาต ชะสา วสโตเมสกิจเจนะ สถาสัมพุทธปัจฉเร ชนะปัญจชรมัช ชินิมัช มัช ชะมะหิ หิระรันตัง มะหีตะเล สทาปะเลนตุมัง สพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโต สุคุโตรัก สุรักโข ชินานุภาเวนะ ชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตริสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะ ปาลิโต จารามิชินะปัจฉเรติ